ตัวผมค่อนข้าง happy ครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกสำหรับผมด้วยที่ทำการแข่งขันในรุ่น MotoGP แล้วก็สนามแรกเราก็เริ่มที่บ้านเราด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากนักแข่งใน MotoGP ในหลาย ๆ คน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟาบิโอ มาวิลิกมาวิลิกแล้วก็ในหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นลิน เราได้เห็นทักษะในการขี่ของเขาในการใช้ race pace ในการขี่ทั้งหมด ยี่สิบหก รอบในการที่จะ save ยางอะไรเงี้ยครับเหมือนเราได้เรียนรู้ในค่อนข้างที่จะหลายอย่าง แล้วก็เราต้องไปเพิ่มเติมในจุดตรงนั้นเพิ่มอีกครับผม สำหรับในตัวผมก็คือเราต้องไปทำการบ้านค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่า คือในวันนี้ในช่วงต้น race อะผมบู๊ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือนกับใช้ยางไปค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ตั้งแต่กลาง race จนไปถึงท้าย race แล้วก็คือ ทำให้ไม่สามารถที่จะ improve เวลาได้ แล้วก็ไม่สามารถ improve ตำแหน่งของตัวเองได้ ก็เลยถือว่านี้เป็นการบ้านค่อนข้างใหญ่สำหรับผม แล้วก็ต้องไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เพิ่มเติมต่อไปครับ ก็ คือคุณอาคุณอารักษ์อะครับก็คือพยายามบอกผมตลอดทุกๆ race หรือว่าตั้งแต่คุณอารักษ์พาผมไปแข่งตั้งแต่ ที่ว่าพาไปคัดตัวอยู่ที่มาเลคุณอาก็พยายามบอกตลอดว่าใจเย็นๆค่อยๆไปทีละ step คุณอาไม่เคยกดดันผมเลย แล้วก็ อยากจะขอบคุณทั้งคุณอารักษ์แล้วก็ คุณแม่จูธามาศก็คือคอย support แล้วก็ผลักดันผมจน ให้ผมมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับ ครับ ก็สำหรับในในวันนี้ก็คือแบบพอมีจังหวะผมก็พยายามอยากจะแซงแล้วก็พยายามที่จะบู๊ตลอดแล้วก็อยากจะทำให้ผลงานของตัวเองอ่ะดีขึ้น ถึงแม้ ถึงแม้คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าจบ race ก็ดีแล้วแต่คือเป้าหมายของผมคือแบบอยากมีแต้มให้ได้ เพราะว่าถ้ามีแต้มได้ก็คือเหมือนเหมือนบรรลุเป้าหมายของผมมากกว่า แล้วก็คืออยากจะทำให้เป้าหมายตรงนั้นเป็นเป็นจริงสักสนามหนึ่งก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกน่าจะยี่สิบ
กี่สนาม
ยี่สิบ ยี่สิบสนามคร่าวๆ ก็ ต้องมีสักสนามครับที่ผมจะคว้าแต้มให้ได้
ครับครับผมก็ อย่าคาดหวังอย่าไปกดดันสมเกียรตินะครับสมเกียรติก็บอกแล้วสมเกียรติจะค่อยไปค่อยไปวันนี้ก็ใจสมเกียรติก็โชว์แล้วครับว่าสมเกียรติไม่ได้ขี่ธรรมดานะครับสมเกียรติมีลูก fighting นะครับเสียบ ใครแซงคุกแซงกลับอะไรเสียบนะฮะ พอใจมากๆครับโดยเฉพาะที่สมเกียรติไม่มีอุบัติเหตุเลยตั้งแต่ตั้งแต่ซ้อมแล้วก็การแข่งจริงครับ ก็หวังว่าสมเกียรติก็อย่างที่บอกนะครับว่าสมเกียรติเขาอยากจะทำแต้มนะครับสมเกียรติตอนนี้ บรรลุเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็คือกำไรที่สมเกียรติจะ ไขว่คว้าแล้วก็สร้าง ความฝันของตัวเองเป็นจริงนะครับหนึ่งแต้มก็มีความหมายสำหรับสมเกียรตินะครับก็ความฝันของสมเกียรติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
คือตั้งแต่ตอนที่เรา test เสร็จที่ที่บุรีรัมย์อะครับตอนช่วง สิบสอง สิบสาม เอ่อกุมภาครับก็คือตอนนั้นผมคิดว่ามัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่พอมาถึง race weekend อ่ะมันก็เหมือนกับมันมีอะไรใหม่ๆ เพิ่มเข้ามา แล้วก็เหมือนกับเราแล้วเหมือนกับพอเรามา เก้าสิบเก้า คนอื่นเขาก็ไปไปอีก step หนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเราอยู่ เก้าสิบเก้า แล้วก็พยายามที่จะเพิ่มตรงนั้นขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยครับเหมือนกับ เราต้องเหมือนมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาตลอด สมมติเราทำตรงนี้ดี แต่ตรงนั้นยังไม่ดี ตรงนี้ดี ตรงนั้นยังไม่ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วคือเหมือนกับในจุดพวกนั้นอ่ะ ถ้ามันเอามารวมกันแล้วมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าน่าจะ perfect มากกว่านี้ครับ ใช่ ก็อย่างแรกเลยก็อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆที่มา support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมตลอด สาม วัน ไม่ว่าตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆที่มา support ที่สนามกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผ่านทางทีวีด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ race ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมต่อด้วย ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ที่ดูผมผ่านทางทีวี หรือว่าถ้าท่านใดว่างก็ไปดูผมที่ต่างประเทศได้ครับ